จังหวัดละปูนร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดละปูน สภาวัฒนธรรม องค์กรส่วนท้องถิ่นในจังหวัดละปูน เจิญจวนพี่น้องประชาชนชาวละปูนทุกท่าน ร่วมกิจกรรมวิถีครูบาศรีวิชัย เดินเตศสันถี ร่วมแห่ง ร่วมบุญ ส่งครูบาศรีวิชัยสู่บุคคลสำคัญของโลก วันที่หนึ่งมิถุนายน ถึงสิบเอ็ดมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดจากวัดพระพุทธบาทห้วยต้ม อำเภอลี้จังหวัดละปูน ถึงวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร อำเภอเมืองละปูน จังหวัดละปูน วันที่หนึ่งมิถุนายน เริ่มต้นขบวนจากวัดพระพุทธบาทห้วยต้ม ตำบลนาทราย อำเภอลี้ จังหวัดละปูน วันที่สองมิถุนายน เคลื่อนขบวนเข้าสู่วัดพระพุทธบาทผาน้ำตำบลป่าไผ่ อำเภอลี้ จังหวัดละปูน วันที่สามมิถุนายน เคลื่อนขบวนเข้าสู่วัดแม่ตืน ตำบลแม่ตืน อำเภอลี้ จังหวัดละปูน วันที่สี่มิถุนายน เคลื่อนขบวนเข้าสู่วัดบ้านปาง ตำบลศรีวิชัย อำเภอลี้ จังหวัดละปูน วันที่ห้ามิถุนายน เคลื่อนขบวนเข้าสู่วัดห้วยละ ตำบลป่าพลู อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดละปูน วันที่หกมิถุนายน เคลื่อนขบวนเข้าสู่วัดบ้านโฮ่งหลวง ตำบลบ้านโฮ่ง อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดละปูน วันที่เจ็ดมิถุนายน เคลื่อนขบวนเข้าสู่วัดเวียงหนองล่อง ตำบลวังผาง อำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดละปูน วันที่แปดมิถุนายน เคลื่อนขบวนเข้าสู่วัดพระพุทธบาทตากผ้า พระอารามหลวง ตำบลบะกอก อำเภอป่าซาง จังหวัดละปูน วันที่เก้ามิถุนายน เคลื่อนขบวนเข้าสู่วัดรมณียาราม ตำบลต้นธง อำเภอเมืองละปูน จังหวัดละปูน วันที่สิบมิถุนายน เคลื่อนขบวนเข้าสู่วัดจามเทวี ตำบลในเมือง อำเภอเมืองละปูน จังหวัดละปูน และวันที่สิบเอ็ดมิถุนายน เคลื่อนขบวนเข้าสู่วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร ตำบลในเมือง อำเภอเมืองละปูน จังหวัดละปูน สิบเอ็ดมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันครบรอบชาตกาล หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ปี ครูบาศรีวิชัย ร่วมพิธีทำบุญตักบาตร พิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานอุทิศถวายแด่ครูบาศรีวิชัย พิธีส่งน้ำกู่ครูบาศรีวิชัย ชมการแสดงซอพื้นเมือง เรื่องครูบาศรีวิชัยสู่บุคคลสำคัญของโลก ณ วัดจามเทวี อำเภอเมืองละปูน จังหวัดละปูน จากนั้นในช่วงค่ำจะมีการเคลื่อนขบวนธรรมยาตราเดินเตสันถี ตามวิถีครูบาสู่บุคคลสำคัญของโลก เข้าสู่วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร อำเภอเมืองละปูน จังหวัดละปูน เพื่อร่วมกันประกาศยกย่องน้อมนำครูบาศรีวิชัย สู่บุคคลสำคัญของโลก ธรรมยาตราเดินเตสันถีวิถีครูบาศรีวิชัย อยู่ที่ไหน ใกล้ที่ไหน ไปที่หัน ห่วมเดิน ห่วมแหง ห่วมกิน ห่วมตาล สักการะครูบาศรีวิชัย บุคคลต้นแบบนักบุญที่เปี่ยมไปด้วยเมตตา นักพัฒนา นักจัดการที่มากด้วยบุญบารมี กลายเป็นวิถีครูบาศรีวิชัยอันน่าทึ่ง สร้างแรงบันดาลใจ สร้างเครือข่ายการพัฒนาการสร้างสรรค์ การมีส่วนร่วมของมวลมนุษย์บ่เลือกชนชั้น เป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติ เป็นภาพที่ปรากฏฮับหูมาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบัน จังหวัดละปูนเจิญจวนทุกท่าน ผู้ที่เคารพศรัทธาครูบาศรีวิชัย ออกมาร่วมแสดงพลังเพื่อให้คนทั้งโลก ได้หันได้ฮับหู น้อมนำส่งครูบาศรีวิชัย สู่การเป็นบุคคลต้นแบบที่สำคัญของโลก